สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่อง มาสัญจรต่างจังหวัดนะครับมาพบพี่น้องกำลัง เตรียมที่จะ ทอศาสตร์หรือว่าเสื่อนะครับ ศาสตร์นี้ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับว่า ทอด้วยฝีมือเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับใช้ฝีมือล้วนๆนะครับไม่ได้มีเครื่องจักรมาช่วยครับ มาชมครับมาชมนี่ครับ วัสดุอุปกรณ์ของการ ทอเสื่อ หรือทอศาสตร์นะครับ พี่น้องชาวบ้านโนกเกษตรตำบลบางชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ พบคุณ คุณแจ้งจันทนีนะครับให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับนี่
ต้นไหล
ต้นไหลนะครับต้นไหลหรือต้นกกนะครับต้นไหล ที่นี่เมื่อปลูกได้ที่แล้วปลูกทั้งปีใช่ไหมฮะปลูกทั้งปีก็เก็บทำเก็บทำเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
แม่น
แล้วก็ นั้นเอามาผ่า ผ่าแล้วเพื่อจะ ต้องไปตากใช่ไหมฮะ
ตาก
ตากสักกี่วัน
สามสี่วัน
สามสี่วันก็แห้งแล้วครับหลังจากแห้งแล้วทำอะไรต่อครับ
ย้อม
ย้อมนะครับ
สีมาย้อม
ย้อมย้อมสี ย้อมสีสีมันแห้งดีไหมครับสีมัน
แห้ง
ต้องต้องตากอีกให้มันแห้งเนาะ
ตากให้แห้งอีก
ให้ตากให้แห้งอีกนะครับแล้วก็ที่เราเห็น กองอยู่ในชุดนี้จะได้เสื่อหรือสาดสักกี่ผืนครับถ้าทำเสร็จตัวนี้
ประมาณสามสี่ผืน
ประมาณสามสี่โอครับอะไรเยอะเหมือนกันนะครับสามสี่ผืนอันนี้ตัวอย่างผืนผืนขนาดเล็กนะครับตัวนี้ที่ทำนี่ผืนที่ทำเสร็จแล้วขนาดเล็กที่ใช้ไปแล้วนะครับ นี้ใช้ทำใช้ประจำครัวเรือนนะครับคำนี้เหมือนกันทำเพื่อใช้นะครับทำเพื่อใช้ในบ้านในครัวเรือนแต่ถ้ามี ใครจะมาขอซื้อขออะไรต่างๆเขาก็ ขายได้เหมือนกันนะครับเป็นรายได้เหมือนกันนะครับ ได้ทราบว่าพื้นหนึ่งถ้าขายถ้าพื้นขนาดยาว ความกว้างอันนี้นะ พื้นละกี่ร้อยบาทครับ
สองร้อย
พื้นละสองร้อยโอ้ราคาประหยัดดีเนาะ นะครับนี่คือฝีมือที่ เรียกว่าทำขึ้นทำเองด้วยฝีมือนะครับ ไม่ได้เสียค่า เครื่องจักรอะไรนะครับก็ จึงตั้งราคาขายไม่แพงนะครับ แต่ราคาศิลปะนี้ถ้าเราไปเข้าสู่โอท็อปหรือไปในร้านค้าที่ เขาขาย เขาจะเป็นราคามากกว่านี้แน่นอนครับอันนี้คือเป็นราคาที่จากแหล่งผลิตนะครับ นี่คือที่ เรียกว่าเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของพี่น้องนะครับที่ทำแล้วก็ เป็นรายได้แล้วก็ใช้ในครัวเรือนใช้ในบ้านของตัวเองก็ได้นะครับเพราะว่าเสื่อนะมีความจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่ารับแขกรับ ใช้ให้คนได้นั่งได้ลอง นั่งนะครับนี่คือเสื่อนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแจ้งจันทนีนะครับคุณแจ้งจันทนีให้โอกาสครับขอบคุณมากครับ วันนี้ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ